มีโจรสลัดระดับโลกเลย คือมีคนบอกว่าเลวร้ายมาก มีเรือที่ไหนอย่าให้เจอนะ ถ้าเจอนี่ปล้นหมดเลย ทุกคนก็รังเกียจ ทุกคนก็บอกว่ากลัวมาก แต่มีพ่อค้าชาวประมง พ่อค้าคนหนึ่งเป็นพ่อค้ามางูโระก็บอกว่าโจรสลัดเนี่ยต้องมีเหตุผลในการปล้น ปล้นเพราะอะไร อาจจะปล้นเพราะลูกเพราะเมียก็ได้ เขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้ เอางี้ไปคุยกับโจรสลัดดีกว่า ก็เลยไปคุยกับโจรสลัดแล้วบอกว่า เฮ้ย ฉันมีเรือเนี่ยนะ เอาเรือไปเลย แล้วเธอลองไปจับปลามางูโระดูดีไหม ถ้าจับมาได้เนี่ยแล้วเอาปลาเนี่ยมาขายกับผมเนี่ย ผมจะซื้อกับคุณ ปรากฏว่าโจรสลัดเนี่ยไปสอนโจรสลัดให้จับปลา โจรสลัดก็เลยจับปลาเป็น แล้วเอามางูโระมาขาย แล้วมีรายได้ที่ดีกว่าการเป็นปล้น เพราะการปล้นมีคนเกลียด มีคนไม่ชอบ แล้วต้องเสี่ยงตายอีก โดนฆ่าอะไรก็ได้ ปรากฏว่าในที่สุดจับปลามาขายให้กับพ่อค้ามางูโระแล้วมีรายได้ดี โจรก็เลยเลิกเป็นโจรสลัด ไม่เป็นโจรสลัดอีกต่อไป บทเรียนนี้เรียนรู้ถึงเรื่องอะไร เกี่ยวกับการตลาดหรือการทำธุรกิจ ก็คือเราจะมีลูกน้องเรา หรือเราจะมีปัญหาเราที่แบบมองข้าม หรือมีปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งเราอาจจะเห็นก็ได้ว่าไอ้โจรสลัดที่ว่าเนี่ยไอ้ปัญหาเนี่ยมันคือพวกของเรา คนส่วนใหญ่ที่ทำธุรกิจแล้วเนี่ยปัญหาคือปัญหาแล้วไม่มองมุมดีของมัน เมื่อมองมุมดีไม่ออกก็ไม่สามารถเอาโจรสลัดมาเป็นพวกเราได้ ลูกน้องที่ปฏิวัติเราหรือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่แก้ปัญหาหรือบอกว่ามันปล่อยทิ้งไปมันคงเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกโจรสลัดก็คือโจรสลัดแต่ถ้าเราเปลี่ยนโจรสลัดหรือปัญหาให้เป็นพวกของเราได้เนี่ย นี่คือคนเก่งนี่คือฮีโร่ที่แท้จริงนั่นคือคนที่สำเร็จในการทำธุรกิจ คนส่วนใหญ่ตรงนี้เราจะมองข้ามและมองไม่เห็น ผมไปสัมภาษณ์คนสำเร็จมาแล้ว บทเรียนนี้ก็คือเขาจะไม่ทิ้งปัญหา ปัญหาเนี่ยถ้าเขายิ่งเรียนรู้ก็ยิ่งพัฒนามากขึ้น ก็ยิ่งเก่งมากขึ้น จงไปหาโจรสลัด แล้วไปเอาโจรสลัดมาเป็นพวกของคุณซะและตอนนั้นคุณก็จะเห็นปัญหาหรือลูกน้องที่มีปัญหามาเป็นพวกของคุณได้ และคุณจะสร้างเงินได้ นี่คือหนึ่งในการแก้ปัญหาของธุรกิจ คุณอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ